สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยสินค้าทั้งหมด เจ็ด เล่มค่ะ มาดูความยาวกันแต่ละเล่มกันนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดสีขาวนะคะ เป็นชุดพยุงค่ะ ใบมีดยาวอยู่ที่ แปดจุดแปด นะคะ ใบกว้างอยู่สองนิ้ว สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะคะ เป็นปลอกทองเหลืองนะคะ ตัวนี้ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ยาวรวมทั้งหมดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ รับแพ็คคู่นะคะ อยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ เป็นชุดพยุงใบมีดตลับลูกปืนนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ งานจริงสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่รับแพ็คคู่ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เป็นปลอกทองเหลืองสองเล่มนะคะ ใบมีดทำจากตลับลูกปืนนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ แปดจุดสาม ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ สันหนา ห้า มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ ยาวรวมก็อยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รับแพ็คคู่แบบนี้นะคะ อยู่ที่ สามพัน บาท จัดส่งฟรีนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นปลอกทองเหลือง เล่มที่สามเป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนา ห้า มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ค่ะ ตัวนี้ไว้สับกระดูกหมูได้ หัวปลายใหญ่ได้กิ่งไม้ได้เลยนะคะ แบบพกพานะคะ เล่มที่สี่นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ สันหนาอยู่ที่ อ่า หก มิล ใบกว้างที่ สองจุดหก นะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย ค่ะ เล่มที่ห้าค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างที่ สองจุดเจ็ด สันหนาอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย ค่ะ รับแพ็คคู่นะคะ ราคาลดได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ รับแพ็คคู่อยู่ที่พัน อ่า สองร้อยนะคะ ราคา เจ็ดร้อย นะคะ ราคานี้ไม่มีแล้วนะคะ ตัวนี้เล่มที่ อ่า เล่มที่หกค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ใบกว้างที่ สองจุดเจ็ด สันหนาอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะคะ รับแพ็คคู่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็รีบทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็น ปาลังผิวไฟนะคะ เป็นด้ามประกบ อ่า ด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ใบกว้างที่ สองจุดสี่ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เป็นด้ามประกบ อ่า ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ปล่อยออกอยู่ที่ เก้าร้อย นะคะ วันนี้ มีทั้งหมด เจ็ด เล่มนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าตรงปกรับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ลูกค้าสนใจก็แอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ